สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาทำมักกะโรนีหมูใส่ไส้กรอกด้วยนะคะ วัตถุดิบเราก็จะมีนี่ค่ะ หอมใหญ่หั่นนะคะ แล้วก็ต้นหอม มะเขือเทศนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะคะ แล้วก็หั่นไส้กรอกหมูนะคะ เนื้อหมูหั่นเป็นชิ้นพอประมาณเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีน้ำตาล1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ
แล้วก็ซอสพริกนะคะใส่4ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสมะเขือเทศใส่5ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าสาวไทยจะใช้มักกะโรนี500กรัมนะคะ ก็เลยใส่เยอะหน่อยนะคะ แล้วแต่นะคะกะเอาก็ได้ ถ้าคนไหนชอบใส่ซอสเยอะๆ ก็ใส่เยอะกว่าที่สาวไทยบอกก็ได้ค่ะ นะคะ เราก็ มาดูค่ะ มี3เกลอนะคะ กระเทียมพริกไทย รากผักชีนะคะ มี นี่ค่ะ มักกะโรนีตัวเล็กนะคะ ใช้500กรัมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงมือตำสามเกลอก่อนนะคะ
เกลือลงไปค่ะ กระเทียมนะคะ แล้วก็ พริกไทยนะคะ สามเกลอก็แหลกแล้วนะคะ
วัตถุดิบทุกอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวไปต้มน้ำนะคะ เพื่อต้มมักกะโรนี
พอน้ำเดือดก็เทลงไปนะคะ ต้มประมาณ8นาทีนะคะ จับเวลา นี่ค่ะ 8 นาทีนะคะ ก็สุกแล้วนะคะ สาวไทยเช็คดูแล้วสุก ได้มาแล้วนะคะ เราไปทำการผัดกันค่ะ ไทยผัดเยอะ ผัดเยอะนะคะ เพราะว่าจะเอาไปกินกลางวันนะคะที่ทำงาน แล้วก็ถ้าทานไม่หมดก็จะใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่สามเกลอลงไปค่ะ ผัดให้สามเกลอหอมนะคะ หมูลงไปค่ะ หมูใส่เยอะหน่อยชอบนะคะ ค่ะ ทำเองกินเองใส่หมูตามที่ต้องการเลยค่ะ นะคะ ก็จะใส่ ไส้กรอกลงไปค่ะ ใส่หอมลงไปหอมใหญ่นะคะ ลงไปผัด ผัดให้ หอมมันสุกนะคะ ไข่ไก่2ฟองค่ะ ไข่ไก่2ฟองลงไปผัดค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ ซอสพริกลงไปค่ะ น้ำปลาลงไป น้ำตาลลงไป นะคะ แล้วก็จะผัดให้เข้ากัน ชิมก่อนนะคะ อร่อยชิมแล้วอร่อยมาก ใส่ลงไปเลยค่ะ มักกะโรนี นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ต้นหอมกับมะเขือเทศนะคะ ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ จะใส่เยอะใส่น้อย เพราะว่าทำกินเองนะคะ ปิดไฟ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานทานกันนะคะ